สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ Ivy จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปชม ต้นบอน colocasia อีกแล้วนะคะ จะเป็น แบล็คบิวตี้ ค่ะของ Ivy นะคะ อืม ไปค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะทุกคน มาจ้า วันนี้จะพามาดูแบล็คบิวตี้ ที่เราเลี้ยงไว้ แต่ไม่ได้มาดูต้นแบล็คบิวตี้ธรรมดานะคะ ก็จะให้มาดู เดนเดนเดน นี่จ้ะเพื่อนๆ เป็นฝักแบล็คบิวตี้ค่ะทุกคน สวยงามไหมคะ พอดีวันนี้นะคะ Ivy เข้ามาในสวนนะคะ เห็นต้นแบล็คบิวตี้ของ Ivy นะคะ ออกฝักนะคะ ก็เลยทันถ่ายนะคะ ทันถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่นะคะ ทันที่จะถ่ายให้เพื่อนๆดู แบล็คบิวตี้ นะคะ สวยงามนะคะ นี่ ลูกดกเต็มกอเลยทุกคน อายุอานามต้นนี้นะคะ ประมาณหกเดือนค่ะเพื่อนๆ เขาให้ฝักเรานะคะ สองฝักนะคะ เป็นดอกสวยงามเลย มีโอกาสนะคะ วันนี้ก็เลยมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ นี่ เห็นไหม สวยเลย เป็นคลิปเล็กๆน้อยๆนะคะ การเลี้ยงแบล็คบิวตี้ของ Ivy นะคะ Ivy ก็เลี้ยงแดดร้อยฝนร้อยไปเลยจ้านะคะ ถ้าสมมุติว่าเรามีเพี้ยนะคะ ถ้าต้นไม้เราโดนเพี้ยนะคะ Ivy ก็จะใช้พวก สตาร์เกิลจีค่ะเพื่อนๆ ช่วยเขานะคะ ไม่ให้เพี้ยมาเกาะนะคะ อันนี้จะเป็นโดนฝนนะเนี่ย โดนฝนโดนเพี้ยที่หลังใบ แต่จัดการไปแล้วนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เพี้ยลงบอนเรานะคะ ทั้งสวนเลยนะคะ ก็จัดการไปเรียบร้อยแล้วทุกคน อืม สวยไหม แบล็คบิวตี้ เนาะ ราคาก็ไม่แรงนะคะ ราคาไม่กี่บาทนะคะ ต้นเล็กๆนี่ค่ะ ประมาณแปดสิบบาทนะคะ ตอนนี้ ก็เขาให้ดอกอ่ะ พอออกดอกแล้วสวยเนาะ เลี้ยงใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ การให้ปุ๋ยของ Ivy นะคะ เป็นเคล็ดลับนะคะ ก็จะใช้สูตรเสมอนะคะ สิบหก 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 นะคะ ของแรงนะ ของทางด่วนนะ ขึ้นทางด่วนไปเลยจ้าทุกคน เลี้ยงดิน เลี้ยงดินนะคะนี่ แล้วก็มีจานรองน้ำในกระถางใต้ล่างแบบนี้เนาะ แบบนี้เลยเลยจ้าทุกคน มีไว้ประดับบ้านก็สวยงามดีนะคะ ใบ ดูใบ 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 อือหือ ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ